อันนี้คือมือสองหมู่พี่อั่นปูบ้านนั่นเพิ่นมาขายให้แล้วก็เลยเอามาดัดแปลงเพราะว่ามันจั่งรูใหญ่คันสอนเด็กน้อยนี่เราต้องเอารูใหญ่ใหญ่จั่งซี้
มันน้อยบ่งาม มันเฮ็ดบ่ได้
แม่นมันมันมันแหย่ยาก
เจ้าเจ้าไปซื้อ ฟืนตำสาดไหม
ฮะพื้นตามสาก็พู้นแหล้วบ้านแพงพู้นแหล้วบ้านแพงเขาเอิ้นบ้านแพงติ
เป็นแม่ใหญ่อั่นแม่น้องกวางอั่นน้องกวางกวางนั่นเอาไปเฮ็ดใช้บ่
ข้อยอยากได้ฟืนตำสาดให้ผู้กวาง
แล้วก็ บ่อึดอยากเด้อยาย
อยู่ไส
อันพวกหนูไปอยู่โกสุมนี่เขาสิเปิดวันที่แปดเขาสิเปิดวันที่แปดกับวันที่สิบแปด
ศูนย์ตำศาสตร์อ่ะ
แม่นค่ะ
แม่น พวกหนูไปซื้อกับพี่ปู
มัน เขา เอ่อ ตลาดสิเปิดวันที่แปด
ที่แปดเดือนหน้าเนี่ย
ลงท้ายด้วยแปด
เออลงท้ายด้วยแปดบ่อึดพวกหนูไปซื้อเอาซื้อก็ถูก
ที่
เป็นไม้แสนคำจากประเทศลาว
เขามาจากประเทศลาว
อยู่อยู่ว่างไหนเนาะปู่อยู่ว่าง
ฟัดดีดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะอ่าแหล่งเรียนรู้บ้านพรภิรมย์สดใสก็สิมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทอพรมเช็ดเท้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิบอกอุปกรณ์อันนี้อันนี้ก็สิเป็นเอ่อเขาเอิ้นว่าห้องทออันนี้ก็สิเป็นฟืมฟืมทอเนาะค่ะเนาะอ่าก็สิมีอันนี้เขาเอิ้นเหล็กเขาสิเฮ็ดเป็นแบบกลมๆเล็กๆจั่งซี้วัดอ่าใส่ก็สิเป็นคือเอาไม้ก็ได้หรือเอาเหล็กก็ได้เนาะค่ะเราก็สิสอดเข้าไปในช่องรูนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อสิให้ได้เกาะค่ะอ่าเสร็จแล้วอันนี้ก็คือฟืมเนาะค่ะเนาะเราก็สิเอาฟืมตั้งแล้วเราก็สิมัดมัดให้ฟืมตั้งขึ้นเพื่อจะเราจะได้อ่าสอดได้เนาะค่ะเนาะสอดได้สอดได้เข้าไปในรูฟืมเนาะค่ะเสร็จแล้วแล้วเราก็สิพอเราเฮ็ดเสร็จแล้วฟืมก็สิตั้งลักษณะตรงที่นี่เราก็สิสอดเราก็เวลานั้นเราก็สิเฮ็ดลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะให้มันตรงถ้ามันอยู่ลายนี้มันก็สิสอดบ่บ่ได้เราก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเราก็สิสอดเข้าไปสอดเข้าไปนี่เนาะค่ะนี่เราก็สิสอดเข้าไปในรูฟืมเสร็จแล้วแล้วเราก็สิเอาเอามาใส่เหล็กที่เราก่อไว้เนาะค่ะนี่ก็สินี่ใส่เหล็กใส่เหล็กเสร็จแล้วเราก็สิเอ่อสอดเข้ามาฝั่งนี้เนาะค่ะฝั่งนี้เสร็จแล้วแล้วเราก็สิเอาเอามาเกาะไม้ตรงนี้ไว้เกาะกรรไกรกันเสร็จแล้วแล้วเราก็สิเอามาเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะนี่เราก็สิเอามาผูกติด อ่ามันก็สิมีหลายวิธีการแล้วแต่ออกแบบของเฟื่อมเนาะค่ะเฟื่อมตรงนี้นี่เฮาออกแบบเพื่อครอบครัวผู้พิการและครอบอ่าและผู้พิการที่จะฝึกกับลูกเนาะค่ะเนาะมันสิได้แค่ผืนเดียวต่อต่อต่อครั้งเนาะค่ะเฮาก็สิเฮ็ดไปเป็นผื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 นไปที่นี่เฮาก็สิอ่าเอามาเกาะตรงนี้เฮาก็สิผูกให้แน่นผูกให้แน่นเนาะค่ะเนาะอ่าผูกให้แน่นแล้วก็เฮาก็สิสอดไปจนว่าเสร็จเนาะเรื่อยจนว่าเสร็จ
อ่ะ
เฮาก็สิสอดเข้าไปในรูฟืมเนาะค่ะเพื่อจะเอามาเกาะเกาะใส่เหล็กใส่เหล็กที่เฮาเตรียมไว้ตรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่เฮาก็สิเอาเอาใส่เหล็ก
ค่ะ อืม
นี่เฮาก็สิเอามาเฮ็ดจั่งซี้เสร็จแล้วแล้วเฮาก็สิสอดเข้าไปในรูนี้อีกกลับมาฝั่งฝั่งทางนี้เนาะค่ะเพื่อที่จะเอามาผูกติดกับไม้บ่ให้มันหลุดเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิเอากรรไกรตัดออกก่อนเสร็จแล้วเฮาก็สิผูกเสร็จแล้วเฮาสิผูกให้แน่นวิธีการผูกเฮาก็สิผูกให้แน่นจุดประสงค์คือผูกให้แน่นเพื่อบ่ให้ด้ายหลุดเนาะค่ะเนาะนี่เฮาก็สิเฮ็ดจนแบบนี้จนว่าเสร็จจนว่าครบรูฟืมอ่าเฮาก็สิเฮ็ดไปเอาไม้ออกเอาเก้าอี้ออกแล้วเฮาก็ทออันนี้เป็นขั้นตอนที่เฮาอ่าเฮาก็สอดใส่รูฟืมเสร็จเนาะค่ะเนาะเฮาเฮ็ดเสร็จแล้วแล้วเฮาเอาไม้ตัวนี้พอเฮาเฮ็ดเสร็จแล้วมันสิมีไม้แบบนี้เนาะค่ะเนาะอีกไม้หนึ่งพอเฮาใส่เชือกเสร็จแล้วเฮาก็เอามาใส่นี่ใส่นี่เพื่อหยังจุดประสงค์หยังจุดประสงค์ก็คือเฮาต้องเฮ็ดให้มันตึงตึงเพื่อหยังเพราะว่ามันสิได้เฮ็ดมันสิเป็นรูกว้างขึ้นเพื่อเฮาสิได้ทอได้สะดวกเนาะค่ะมันก็สิมีความหงายเนาะค่ะอันนี้ความอันนี้หงายเนาะค่ะมันสิมีสองวิธีการคือคว่ำกับหงายเพื่อเฮาสิได้เอาอ่าอ่าพรมเช็ดเท้าหรือเศษเศษผ้า
อืม อืม เดี๋ยว
ค่ะ
สอดเข้าไปเนาะค่ะ
สอด
อันนี้ก็สิ
เอาเด็ด
วิธีสอด
เอาใหม่นี่มันจั่งง่าย
ค่ะ
อืมเป็นหู รู้แล้วโอเคใส่รู้แล้ว
เสร็จแล้วแล้วเฮาก็สิเฮาก็สิเอาเสร็จแล้วแล้วเฮาก็สิเอาผ้าที่เฮาเตรียมไว้ผ้าที่เตรียมไว้นี่ก็เป็นผ้าเศษเฮาก็สิเอากรรไกรตัดเนาะค่ะกรรไกรตัดแล้วเฮาก็สิเอามาใส่บางเที่ยอ่าลางอันก็สิเจาะรูบางอันก็เฮ็ดแบบนี้เพื่อให้ผ้ากอบ่ให้หลุดกลางกลางฟืมเนาะค่ะมันก็สิสอดไปได้ด้วยดีเฮาก็สิเฮ็ดจั่งซี้ให้มันแบบนี้เนาะค่ะ
โมเมโมเมนั่งลง คว่ำหรือไง
อ่าอันนี้
คว่ำลงหรือไงลงก่อน
อ่า อันนี้เขาสิเอิ้นหงายเนาะค่ะอันนี้เขาสิเรียกว่าหงายบัดนี้เฮาก็สิสอดเข้าไปนี่เนาะค่ะวิธีการสอดเฮาก็สิเอาเอาแม่ฟืมไว้จั่งซี้เพื่อบ่ให้มันหลุดลงแบบนี้เนาะค่ะมันลงซี้ก็บ่ได้เนาะค่ะเฮาต้องเอาเอาขึ้นนี่เฮาก็สิสอดเข้าไปตามอ่ารูที่เฮา
เออไง เอามือข้างนั้นออก อืม จับไว้จับเศษผ้าไว้เออ
เฮ็ดไว้ ด้านหงายอันนี้เฮาก็สิทอ
งอลง
อ่าขอลงลูก อ่าอันนี้อันนี้ก็สิเสร็จเนาะค่ะเนาะ อ่าที่นี่เฮาก็สิเป็นความความนี้เฮาก็เฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้
ผู้กวางเจ้ายัดหูไหม
อืม เฮาก็สิเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะคือเก่าเอาผ้าใส่ไม้ เฮาก็สิแบบนี้เฮาก็สิสอดให้ ให้เอาไม้สอดนี่พิงกับปื้มเพื่อสิบ่ให้มันหลุดเนาะค่ะเฮาก็สิสอดไป สอดไปแบบนี้ อืมเอาเข้าไป อันนี้ก็คือเสร็จเนาะค่ะบัดนี้ขั้นตอน ขั้นตอนนี้บัดเฮาก็สิมันมีหลายวิธีที่ต้องเฮ็ดบางอันเฮาสิเปียคือจั่งสาดเนาะทอสาดเนาะทอกก คันอีกวิธีการหนึ่งเฮาก็สิผูกเอาเลย อ่าผูกเอาเลยผูกให้มัน เวลาผูกให้มันอยู่จุดประสงค์คือบางนี้ต้องผูกบ่ผูกบ่ได้เพราะว่าด้ายสิดีดดีดออกเนาะค่ะเนาะคันนั้นเฮาก็สิเปียเอาก็ได้แล้วแต่เฮาสะดวกคันเปียเฮาก็สิเฮ็ดอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องเปียเนาะ นี่ลักษณะนี้ เปียขึ้นจั่งซี้เพื่อสิให้ผ้ามันเกาะกันบ่ให้มันหลุด จ้ะ จุดประสงค์ก็คือบ่ให้หลุดออกจากด้ายเพื่อเพื่อที่เฮา สิอันนั้น ค่ะ อันนี้ก็คือพอเฮาทอไปเสร็จแล้วทอมาฮอดนี่เฮาสิกะว่าต้องได้ศอกหนึ่งเพราะว่าผืนหนึ่งนี่ เอาผืนหนึ่งนี่สิอยู่วาง แล้วแต่คันขายทั่วไปนี่มันสิอยู่วางส่ำนี้เนาะค่ะนี่ศอกเดียว ศอกเดียว อ่ากี่แต่ละอันนี่ที่ทอนี่เฮาสิเฮ็ดออกแบบแค่ผืนเดียว ผืนเดียวนะคะขนาดนี้ก็สิมาตรฐานของขายก็สิราคายี่สิบบาทหรือยี่สิบห้าบาท คัน เฮาทอเสร็จแล้วทอมาฮอดนี่เสร็จแล้วบัดที่นี่เฮาสิเอาไม้นี่ออกเอาไม้นี่ออกแล้วบัดนี้เฟื่อมนี่เฮาก็ต้องเอาออกที่นี่เฮาก็จะมัด
ตัดได้
มัดเสร็จคือตัวนี้เนาะค่ะนี่ตัวนี้เฮาก็สิมัดติดกับผ้า
มัดจุ่มอืม
มัดติดกับผ้าอืมมัดเสร็จแล้วแล้วที่เฮาก็เอาเอาธูปหรือเทียนที่ติดจุดไฟแล้วเอามาลนเพื่อสิบ่ให้มันหลุดเนาะค่ะบัดนี้มันก็สิเสร็จเสร็จแล้วแล้วเฮาก็สิอ่าบองที่นี้บองบองบองนี้เฮาก็สิมัดนี่อันนี้ห้อยเขามัดเนาะค่ะเฮาสิมัดเฮาก็สิมัดใช่มันค่ะมันยาวก็เอากรรไกรตัด
เพื่อบ่ให้มันหลุด
เอากรรไกรตัดทุกข้างให้มันสวยงามคันมันเศษมันเกินมาแบบที่นี่เฮาก็เอากรรไกรตัด กรรไกรมากันนะลูกกรรไกรตัด ดูให้มันสวยงามนี่ค่ะมันพ้นมาเนาะเฮาก็สิตัดเพราะว่ามันเป็นผ้าเศษเฮาสิเวลาเฮาไปซื้อผ้านี่เขาเขาต้องบอกเขาเลยว่าเอามาทอพรมเช็ดเท้า มันสิมีสองสองประเภทหมู่ยาวหมู่สั้นเนาะค่ะเสร็จแล้วเฮาเฮาเบิ่งแล้วว่าสวยงามแล้วเฮาก็แพ็คขายได้ก็สิเป็นยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบคันแพ็คใส่อ่าเอากระดาษหรือเอาไปตอนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮาก็เฮ็ดดูดีแน่เฮาก็สิเป็นสี่สิบบาทหรือสามสิบบาทแล้วแต่เฮา
ทำมันด้วย
อ่าสามร้อยก็ได้ขายดีค่ะ อ่าตอนนี้ต้องการอยู่สามสิบผืนอ่าชุมชนเพิ่นสั่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะเอาไปอั่นอ่าไว้ให้แม่ชีเนาะเพิ่นจะเอาไปให้แม่ชีอั่นอ่าวางตามห้องน้ำนี่แบบนี้ค่ะขายดีค่ะขายออนอินเทอร์เน็ตนะคะ <laughs> แต่พันจากเด็กพิเศษเนาะค่ะเนาะอ่าความตั้งใจของเพิ่นก็อยากมีรายได้หรืออ่ามีอาชีพในครัวเรือนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นก็วัตถุประสงค์อ่าอ่าบ้านแหล่งเรียนรู้บ้านพรสดใสเนาะก็ให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าทอพรมเช็ดเท้าเพื่อเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอาชีพอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ